สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ พบกับ Anews Time วันเสาร์ที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ คลิปนี้แอดมินนำข่าวสารเกี่ยวกับกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรประชารัฐมาฝากท่านผู้ชมนะครับ รวมถึงท่านอื่นๆที่กำลังรอคอยการเปิดลงทะเบียนใหม่ พวกเราเนี่ยมัวแต่ไปสารวนสารเวอยู่กับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ ติดตามไขข้อข้องใจหาบทสรุปเกี่ยวกับขั้นตอนการลงทะเบียนการยืนยันตัวตนในโครงการคนละครึ่งเฟสสาม กันซะจนแทบไม่มีเวลาติดตามข่าวอื่นเลย เพราะฉะนั้นแอดมินไปเจอข่าวนี้มาก็ต้องรีบนำมาบอกครับ เพราะมันชักจะไม่ชอบมาพากลแล้ว และข่าวที่ผมกำลังจะพูดต่อไปนี้ มันมีนัยยะสำคัญที่ท่านผู้ชมฟังแล้วอาจจะคิดไปได้ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ หก เดือนทำไมถึงกระตุ้นเศรษฐกิจยาวถึง หก เดือนกับแค่จำนวนเงิน สามพัน บาทหรือ หนึ่งพันสองร้อย บาท เพราะอะไร เดี๋ยวผมจะเอาข่าวนี้มาฝากท่านผู้ชม และจะแสดงความคิดเห็นส่วนตัวแทรกเข้าไปด้วย ส่วนท่านผู้ชมท่านใดฟังแล้วรู้สึกอย่างไรสามารถร่วมกันแสดงความคิดเห็นได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ภายใต้กฎที่ไม่ละเมิดสิทธิส่วนบุคคลนะครับ อยู่ในกรอบของตัวเอง ระมัดระวังและก็รับผิดชอบต่อคอมเมนต์ของตนเองด้วยนะครับ เริ่มกันเลยนะครับผมไปเจอข่าวนี้มาที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร มีสสฝ่ายค้านท่านหนึ่งสุภาพสตรีได้ลุกขึ้น ชี้แจงทวงถามหรือว่าทักท้วงเกี่ยวกับการที่นายกรัฐมนตรีตัดลดงบประมาณกองทุนสวัสดิการบัตรประชารัฐออกจากเดิมนะครับที่มันมีอยู่ ห้าหมื่น ล้านบาทในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นเหลือ สามหมื่น ล้านบาท โดยเหตุผลที่ทางด้านนายกหรือว่ารัฐบาลได้ตัดงบส่วนนี้ออกเนี่ย เนื่องจากบอกว่างบประมาณรายจ่ายในส่วนของกองทุนสวัสดิการประชารัฐปี หกสี่ ยังเหลืออยู่นะครับ แต่ทางด้านของสสฝ่ายค้านท่านนี้ก็ได้ชี้แจงว่ามีเจ้าหน้าที่กระทรวงการคลังซึ่งได้นำข้อมูลเกี่ยวกับงบประมาณรายจ่ายทั้งปี หกสี่ หกห้า เข้าชี้แจงต่อคณะกรรมาธิการนะครับ ซึ่งสสท่านนี้เป็นหนึ่งในคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สภาผู้แทนราษฎรด้วย เมื่อเจ้าหน้าที่กระทรวงการคลังนะครับ ได้นำเอกสารเข้าชี้แจงรายละเอียดเข้าชี้แจงต่อที่ประชุมคณะกรรมาธิการวิสามัญแล้ว ปรากฏว่านะครับ ไปตรวจเจอข้อเท็จจริงที่มันสวนทางกับที่นายกรัฐมนตรีชี้แจงในสภา งบปี หกสี่ ในส่วนของกองทุนสวัสดิการนั้นใช้ได้ถึงแค่ สามสิบ เมษายนปี หกสี่ ครับ ใช้ได้ถึงแค่ สามสิบ เมษายนปี หกสี่ ครับ จำนวนเงินเนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน ล้านบาท แล้วถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับย้ำว่าถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆที่จะบอกว่างบเก่าปี หกสี่ เหลือ มันจะเหลือเป็นไปได้ยังไงครับในเมื่อเหลืออีกตั้งห้าเดือนกว่าจะสิ้นปีงบประมาณหกสี่ นะครับ พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยานี่คือไม่มีงบเลยเหรอ หรือยังไงนะครับ นอกจากนั้นนะครับ คณะกรรมาธิการวิสามัญร่างพรบงบประมาณหกห้ายังได้มีการสอบถามเจ้าหน้าที่กระทรวงการคลังเพิ่มเติมว่าตกลงข้อเท็จจริงเรื่องนี้มันเป็นยังไง นะครับก็ได้รับข้อมูลการชี้แจงว่าไตรมาสที่สาม นะครับไตรมาสที่สามก็คือกรกฎาสิงหากันยา เดือนหน้านี่นะครับเข้าสู่ไตรมาสที่สาม มีแผนใช้งบประมาณในส่วนของกองทุนสวัสดิการประชารัฐเหลือเพียง สี่ร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาท และไตรมาสที่สี่ ไม่มีแผนการใช้งบประมาณที่เกี่ยวข้องกับกองทุนสวัสดิการบัตรประชารัฐเลย นอกจากนั้นครับเจ้าหน้าที่กระทรวงการคลังก็ยังได้ชี้แจง ต่อคณะกรรมาธิการวิสามัญว่า จะทำเรื่อง ของงบประมาณในส่วนของกองทุนสวัสดิการบัตรประชารัฐนี้ กลับคืนมา เนื่องจากตัวเลข งบประมาณที่ตั้งไว้จำนวน สามหมื่น ล้านบาทไม่เพียงพอต่อเป้าหมายของจำนวนประชาชนที่ได้รับสิทธิบัตรสวัสดิการ กระทรวงการคลังยัง พูดถึงเป้าหมายในอนาคตด้วยว่า ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก และ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ตั้งงบประมาณในส่วนนี้เอาไว้เนี่ย เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท โดย คาดการณ์กันว่านะครับจะมีประชาชนที่ยากจน ในประเทศไทยลดลงปีละ ห้าแสน คน พูดมาถึงตรงนี้ต้องกัดฟันกรอดๆเลยไหมครับ กระทรวงการคลังสามารถนั่งทางในวิเคราะห์ด้วยตัวเลขสถิติหลักคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ผมไม่รู้ว่าเขาจบ ระดับไหนกันมานะครับผมไม่มีความรู้เรื่องคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ แต่จะมาบอกว่าประชาชนคนไทยจะจนน้อยลง ลดลงปีละประมาณ ห้าแสน คน ไม่รู้ว่ากระทรวงการคลังเอาตรรกะนี้มาจากไหนหรือว่านั่งเทียนเขียนตัวเลขเอาให้มันสวยๆงามๆเพื่อเกี่ยวข้องกับการบริหารงบประมาณหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบ นะครับผมเพิ่มเติมกับที่สสฝ่ายค้านท่านนี้ ลุกขึ้นทวงถามในสภาแล้วนะครับ และอีกเรื่องหนึ่งที่สสฝ่ายค้านท่านนี้แล้วก็เป็นหนึ่งในกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพรบงบประมาณรายจ่ายปีหกห้านะครับยังได้ยกกรณีตัวอย่างที่ สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินหรือสตง.ครับได้ ไม่ได้รับรองนะครับไม่ได้รับรองร่างพระราชบัญญัติงบปีหกห้า เนื่องจาก มีเอกสารเพียงห้าหน้ากระดาษเท่านั้นครับ งบประมาณร่างพรบงบประมาณปีหกห้าเป็นไปได้ยังไงครับงบประมาณบริหารราชการแผ่นดิน มีกระดาษที่เขียนรายละเอียดของงบประมาณแต่ละหน่วยงานราชการเพียงแค่ห้าหน้ากระดาษเท่านั้นหรือ เท่านั้นยังไม่พอครับ สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินหรือสตงยังได้มีการสุ่มตรวจ ผู้ที่เสียชีวิตแล้วเนี่ยนะครับ พบว่ามีผู้ที่เสียชีวิตแล้ว แต่ยังใช้สิทธิ์บัตรประชารัฐอยู่ ยี่สิบสอง คน ท่านผู้ชมฟังดูว่าเป็นตัวเลขอาจจะน้อยใช่ไหมครับแต่ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย หนึ่งในห้าเลยครับ หนึ่งในห้ากับงบประมาณแผ่นดินไม่ได้น้อยนะครับไม่ได้น้อยนะครับ เพราะฉะนั้นจึงเป็นที่ตั้งคำถามได้ว่ามีการทุจริต ในกองทุนสวัสดิการบัตรประชารัฐหรือไม่ถ้าเราพูดกันแบบชาวบ้านทั่วไปไม่ได้ อวยรัฐบาลอย่างเดียวก็ต้องบอกว่ามีแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์เพียงแต่ว่าจะจับได้ไล่ทัน นะครับน้ำลดตอผุดหรือเปล่าเท่านั้น ซึ่งเรื่องนี้ท่านผู้ชมก็คงจะสังเกตเห็นแล้วนะครับว่าท่านผู้ชมฟังรายละเอียดที่ผมเล่ามาให้ฟังโดยสรุปเนี่ย ให้เรานึกย้อนถึงมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจตอนนี้นะครับอันดับแรกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยออกมาสี่โครงการนะครับเพิ่มกำลังการซื้อของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของบัตรประชาชน โครงการคนละครึ่งระยะที่สามแล้วก็โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ โดยรอบนี้ที่มันแปลกก็คือ กระทรวงการคลังอนุญาตหรือว่าเปิดช่องว่างให้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐสามารถเลือก ลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสสามหรือยิ่งใช้ยิ่งได้ได้โดยจะต้องนำบัตรสวัสดิการไปคืนภายในวันที่เจ็ดมิถุนายน นะครับรวมถึงบัตรประชาชน ก็สามารถลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งระยะที่สามแล้วก็ยิ่งใช้ยิ่งได้ได้เหมือนกัน ก็คือให้เลือก ทั้งที่มาตรการช่วยเหลือก่อนหน้านั้นคือไม่มีการอนุญาตนะครับ บัตรสวัสดิการก็ใช้บัตรสวัสดิการไป นะครับส่วนใครที่ไม่มีบัตรสวัสดิการก็ค่อยไปลงทะเบียนแบบนี้แต่คราวนี้เปิด ช่องว่างให้สามารถทำได้แต่ก็มีเงื่อนไขเล็กน้อยคือต้องเอาบัตรไปคืน และที่สำคัญมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งสี่โครงการนี้ลากยาวตั้งแต่กรกฎาคมถึงธันวาคมปีหกสี่ ผมเคยคิดเองเล่นๆว่าทำไมมันถึงยาวนานขนาดนั้น ก่อนหน้านี้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับต้นปีหกสามก่อนที่โควิดจะระบาด กระทรวงการคลังสมัยนั้นมีนายลวรณเป็นโฆษกเป็นผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ก็มีข่าวแพลมออกมาว่าจะเปิดลงทะเบียนเคลียร์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ มีเงื่อนไขใหม่กฎเกณฑ์ใหม่ แต่พอโควิดระบาดก็เลื่อนนะครับ มาเริ่มขยับกันอีกทีช่วงประมาณตุลาพฤศจิกาหกสาม นะครับโฆษกรองโฆษกรัฐบาลก็มีการทวีตมีการโพสต์ในช่องทางของตนเองรวมถึงแถลงข่าวออกทีวีแต่ท้ายที่สุดโควิดรอบสองสมุทรสาครมาก็แห้วอีก นะครับพอโควิดรอบสองสมุทรสาครเริ่มซาเข้ากุมภามีนาก็ทำท่ามีข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมาแน่ ก็เกิดคลัสเตอร์ใหม่คลัสเตอร์ทองหล่อยาวมาจนทุกวันนี้นะครับยังไม่สิ้นสุดคลัสเตอร์โน้นคลัสเตอร์นี้ตอนนี้คือคลัสเตอร์โรงงานเกิดขึ้นคลัสเตอร์ค่ายทหารเกิดขึ้น คลัสเตอร์ โรงงานต่างๆที่ผลิตขนมผลิต อาหารทะเลอาหารอะไรเหล่านี้เนี่ยนะครับเริ่มเจอล่าสุดวันนี้สบคก็เจอเพิ่มอีกเจ็ดคลัสเตอร์ ยอดผู้ป่วยใหม่ประจำวันเสาร์ที่สิบสองมิถุนายนหกสี่ สามพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เสียชีวิตยี่สิบเก้า เห็นไหมครับเพราะฉะนั้น เรื่องของการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่มันจึงถูกเลื่อนออกไปแบบไม่มีกำหนด และภาครัฐก็ถือโอกาสนี้นะครับ ขยำรวมในงบประมาณพรกกู้เงิน หนึ่ง หนึ่งล้านล้านบาทนะครับที่อยู่ในงบ ของการฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมโดยออกมาตรการควบคู่กันไปเลยทั้งคนละครึ่งเฟสสามยิ่งใช้ยิ่งได้นะครับแล้วก็เพิ่มกำลังการซื้อของผู้มีรายได้น้อย แต่พวกเราหารู้ไหมว่า ไส้ลึกๆของมันแล้วเนี่ยกองทุนสวัสดิการบัตรประชารัฐโดนตัดงบ โดยรัฐบาลหรือนายกรัฐมนตรีไปแล้ว จากเดิมของมันมีอยู่ ห้าหมื่น ล้านเหลือ สามหมื่น ล้านผมไม่เห็นเรื่องนี้ใครออกมาพูดเลยนะครับ นายอาคมมาเป็นรัฐมนตรีคลังคนใหม่ก็ไม่พูด นะครับนางสาวกุลยามาเป็นผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกคลังก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้ ถ้าวันนี้สสฝ่ายค้านท่านนี้ในฐานะ คณะกรรมาธิการวิสามัญร่าง พระราชบัญญัติงบ รายจ่ายปีหกห้าไม่ได้ออกมา ลุกขึ้นพูดในสภา จะมีข่าวนี้ออกมาให้พวกเราทราบกันหรือไม่ นะครับ ถ้าคุณจะตัดงบแล้วใช้วิธีการบอกว่าคนจนจะลดลงปีละ ห้าแสน เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่สมเหตุสมผลหรอกครับมาแหกหูแหกตาดูนะครับ คนจนไม่ได้ลดลงแต่มันต้องใช้คำว่าคนจนมันกำลังจะเพิ่มขึ้นปีละ ห้าแสน คนไม่ใช่คนจนลดลงปีละ ห้าแสน คนเรื่องนี้กระทรวงการคลังก็ต้องออกมาตอบว่าคุณเอากฎเกณฑ์เอาตัวเลขไหนมาวัด ให้เดินสุ่มตรวจก็ได้นะครับหรือคุณแค่สุ่มตรวจเลขบัญชีธนาคารในโครงการก่อนๆโครงการเราชนะคุณตรวจเลขบัญชีคุณตรวจรายได้พึงประเมินและคุณก็เอาตัวเลขเหล่านั้นมากดเครื่องคิดเลขติ๊กตอกติ๊กตอกของพวกคุณหรือแล้วมาบอกว่า ตั้งแต่นี้ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวจะมี คนจนในประเทศไทยลดลงปีละประมาณ ห้าแสน คนโอ้โหคิดได้ยังไงครับเนี่ย แล้วงบประมาณที่จะบอกว่ากองทุนสวัสดิการบัตรประชารัฐที่จะตั้งเอาไว้ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ล้านเนี่ยก็นู่นปีหกหกปีหกเจ็ด ใครจะไปรอไหวล่ะครับ เขาต้องการปีหกสี่และหกห้าที่กำลังจะมาถึงหกสี่กำลังจะหมดหกห้ากำลังจะมาถึง ประชาชนต้องการความช่วยเหลือที่มันเป็นรูปธรรมครับที่ผมพูดไม่ใช่เรื่องของเงินอย่างเดียว มันหมายถึงเรื่องการส่งเสริมอาชีพ นะคุณไปเปิดหนองโคกโคกหนองอะไรของพวกคุณที่เป็นศูนย์เรียนรู้ ถ้ามันสามารถสร้างอาชีพให้กับประชาชนได้ลงทุนเท่าไหร่ลงทุนไปครับ ไม่ใช่ลงทุนเป็นหลายพันล้านสร้างขึ้นมาสวยหรู นะครับเจ้าหน้าที่ระดับสูงไปใส่รองเท้าบูทลงไป ดำนาหว่านไถปลูกโน่นปลูกนี่นะครับทำข่าวทำผลงานกัน สุดท้ายก็ปล่อยรกร้างหญ้าขึ้นตายเต็ม ก็อย่าหาทำเลยครับสงสารเถอะครับ ไม่เห็นแก่พี่น้องประชาชนก็เห็นแก่เกียรติประวัติวงศ์ตระกูลของพวกท่านเลยครับ นะ การทุจริตคอร์รัปชันที่นายกประกาศปาปาว่าจะปราบจะปราบเนี่ยอย่ากลายเป็นว่าท่านจะลงมือทำเสียเองนะครับผมไม่อยากจะคิดแง่มุมนี้ในฐานะที่ผมก็เป็นประชาชนคนหนึ่งก็อดคิดไม่ได้ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ติดตามมาต่อไปนะครับว่างบ ของกองทุนสวัสดิการบัตรประชารัฐโดนตัดจาก ห้าหมื่น เหลือ สามหมื่น จริงหรือไม่ แล้วถ้าจริง การเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ปี หกสี่ นี้แม้ว่าจะเข้าสู่ไตรมาสสุดท้าย ก็อาจจะไม่เกิดขึ้น ก็อาจจะไม่เกิดขึ้น เดี๋ยวมีรายละเอียดคืบหน้าอย่างไรแอดมินจะนำมารายงานแล้วก็มาวิเคราะห์ให้ท่านผู้ชมรับทราบไปพร้อมๆกันรวมถึงท่านใดมีแนวคิด ในส่วนของตนเองนะครับที่จะไม่ล่วงละเมิดสิทธิส่วนบุคคลก็สามารถร่วมกันแสดงความคิดเห็นส่งพลังเป็นพลังว่า คนไทยที่ยากจนไม่ได้ลดลงแต่มันกำลังจะเพิ่มขึ้น ขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง พบกันใหม่คลิปหน้าโชคดีมีความสุขปลอดโรคปลอดภัยโดยทั่วกันสวัสดีครับ